มาครับคุณผู้ชม Yaris Cross มีเข้ามาแล้วครับ โอ้โห น่าใช้มากครับคุณผู้ชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วยนะว่าออปชันฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เจาะรายละเอียดสเปคให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะ Yaris Cross ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ ห้า ปีครับ รับประกันไฮบริด ห้า ปีครับ แบตเตอรี่อีก สิบ ปีครับ มีให้ครบทุกอย่างและรถโคตรสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แค่หมื่นเดียว ตามไปดูคลิปนี้ให้จบ รับรองว่าสวยน่าใช้มากไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดู Vios นะครับ แต่มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันที่ผมอยากจะมานำเสนอนะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ช่องบิววีออสมือสองเนี่ยได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก่อนหน้านี้นะฮะมีหลายๆท่านถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ คุณบิวมี Yaris Cross ไหมนะฮะ วันนี้คุณผู้ชมครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ Yaris Cross ครับตัวใหม่ล่าสุดมาแล้วฮะเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคันครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับเป็นตัวท็อปสุดด้วยครับเรากำลังอยู่กับ Yaris Cross ครับ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตัวท็อปสุดเลยออปชั่นแบบครบครบเลยฮะเรียกว่าสุดสุดในรุ่น Yaris Cross แล้วนะครับแล้วก็รถนะครับพอเห็นรถตัวจริงเนาะก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีมาก่อนเลย Yaris Cross คันนี้คันแรกนะฮะและเป็นคันเดียวด้วยใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว Yaris Cross นะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ warranty ศูนย์เนี่ยยังเหลือเต็มๆเลย ห้า ปีนะครับเป็นตัวอ่า เอช อี วี ก็คือตัวไฮบริดนั่นแหละถ้าถ้าพูดกันภาษาบ้านๆนะครับมันคือระบบไฮบริดนะฮะ Premium Luxury คือตัวท็อปสุดนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน โล สวยน่าใช้ แล้วก็เราไม่ต้องไปรอรถอะไรมากมายนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาเจาะสเปคด้วยในเรื่องของออปชันฟังก์ชันสำหรับตัวท็อปสุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับใช้งานลักษณะการใช้งานแบบไหนนะครับเหมาะกับใครนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบให้หมดเลยดูกันยาวๆดูกันให้จบรับรองว่าสวยถูกใจใครหลายคนแน่นอนนะครับถ้าชอบก็รีบติดต่อมานะครับกับ Yaris Cross หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury คันนี้นะครับอ่ะนะราคาเปิดตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะอ่า warranty ห้า ปียังเหลืออยู่ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะไปหมดอีกทีปี ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับตัว warranty ของศูนย์ Toyota เลยนะครับ warranty ห้า ปีนะครับก็ระบบไฮบริดนะครับ ห้า ปีเช่นเดียวกัน ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าอ่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยก็จะเป็น สิบ ปีนะครับ อันนี้คือ warranty จากศูนย์ Toyota โดยตรงเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมาก สเปค ออปชั่นฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง น่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ กับ Yaris Cross คันนี้แบบโคตรหล่อนะครับ ดูที่ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับด้านหน้านะครับ เอาที่ตาไฟหน้าก่อนเริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเขาได้มาเป็น Full แอล อี ดี หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโคมหลักนะครับ ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยว Daytime Running Light หรือว่าไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ สอง ตัวนะครับ และแน่นอนฮะ ในความท็อปนะครับ เขายัดตัว Toyota Safety Sense มาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ มาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ แจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะ แจ้งเตือนการออกนอกเลนครับ พร้อมกับหน่วงพวงมาลัยให้ด้วย อ่ะ ตรงเนี้ย Toyota Safety Sense มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆ เดิมๆนะ เดิมทั้งคันมือเดียวจากป้ายแดง ใครสนใจอยู่นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะ ข้อดีนะครับ วันนี้นะครับซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องควักเงินดาวน์นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี หรือว่ามีประกันสังคม มาเอาฟรีดาวน์ไปได้เลย ผ่อนเริ่มต้นแบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับล้อแม็กฮะก็เดิมโรงงานหมดทุกอย่างนะครับเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับยางรัดมาเป็นโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตามลายผลิตของรถเลยนี่ไล่มาดูเป็นไงนี่นะครับยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสี่ ใช้งานได้ยาวๆครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลไม่มีอะไรต้องให้ตำหนิมากริบๆเนี่ยสภาพรถผมยังไม่ได้ล้างเลยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าฝากระโปรงเนี่ยมันยังมีรอยนู่นนี่นั่นอยู่เลยเนาะรอยฝุ่นนะนะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยผมเอามาให้ดูก่อนเลยมาแบบเนี้ยนะฮะใช้งานมามือเดียวป้ายแดงอารมณ์ประมาณว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็อาจจะติดขัดเนาะผ่อนต่อไม่ไหวอะไรบ้างนะนะก็หลุดมาให้เราได้รับชมกันได้จับได้จองกันนะครับก็เดิมๆทั้งคันครับชุด ชุดช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็น MacPherson Strut นะครับแล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น torsion beam นะครับแล้ว coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลงอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของ option function นะครับพื้นฐานของรถนะอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวผมมาเจาะให้นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ผมแจ้งไปอ่า blind spot มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าครับกระจกบานหน้านะฮะเป็นกระจกเดิม Toyota ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาคันนี้เดิมทั้งคันนะครับกระจกเป็น acoustic glass นะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นพร้อมกับกันแสงแดดให้ด้วยนะอันนี้คือข้อดีเลยนะครับระบบไฟหน้าผมย้อนกลับมานิดนึงในเรื่องของระบบไฟหน้า นะฮะระบบไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยระบบ Follow Me Home เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมี Follow Me Home ให้เรียบร้อยทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วในคำว่าท็อปสุด Premium Luxury นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานที่เขาให้ไว้เลย นะครับอ่ะเปิดมาดูภายในกันบ้าง sample ก่อนเดี๋ยวจะพาวนไปฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งว่าสเปคออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะเบาะหนังเป็นไงสวยไหม นี่ Premium Luxury นะครับอ่า soft touch นะตัวนี้เป็นวัสดุอ่าเป็นหนังสังเคราะห์หุ้มมานะครับแล้วก็จะเดินด้ายสีน้ำเงินมาอีกทีหนึ่งตัวเบาะเนี่ยก็ถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีโคโดเล่นะครับอ่าโมโดเล่อีกทีหนึ่งนะครับโคเล่โมโดเล่อ่ามันจะทำมันทำอะไรล่ะไอระบบเทคโนโลยีตัวเนี้ยนะครับที่เอามาผลิตเบาะคือมันจะกันความร้อนได้สูงมากคุณผู้ชมครับอันนี้เรื่องจริงนะครับทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเบาะตัวนี้นะครับคือเวลารถไปจอดตากแดดอะไรพวกนี้เนาะเบาะไม่ร้อนครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับเบาะไม่ร้อนครับถือว่าออกแบบมาได้ดีมากครับระบงอ่าขออภัย พูดผิดพูดถูกแล้วลำโพงนะฮะเป็น Pioneer นะครับหกตำแหน่งนะครับลำโพงชุดหลักมีสี่ตัวนะครับก็มี tweeter ให้ซ้ายขวานะครับเป็นของ Pioneer เลยสองตัวก็เสียงเพราะครับฟังเพลงเพราะสบายๆเลยที่เหลือเดิมทุกอย่างครับกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วคิ้วต่างๆเนาะการตกแต่งดีไซน์นะก็เป็นโครเมียมนะกระจกก็เป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะครับก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับคันนี้ใครที่มองหาตัว อ่า crossover นะฮะอเนกประสงค์เนี่ยแล้วก็เป็นไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตอบโจทย์ของคนวัยนี้เลยและต้องการความเป็นท็อปสุดเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับไม่ต้องไปรอรถที่ไหนละนะครับวันนี้มีให้แล้วนะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเนี่ยใช้ต่ออีกได้ยาวๆอ่า warranty ศูนย์ก็เหลือเต็มห้าปีระบบไฮบริดก็ห้าปีแบตเตอรี่นะฮะก็ห้าปีนะครับเป็นลิเธียมไอออนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาครับแอร์ตู้หลังมีมาให้ครับเบาะด้านหลังแน่นๆครับพร้อมกับปรับเบาะได้ครับหกสิบ สี่สิบ นะครับนี่แอร์ตู้หลังมีให้ฮะหลังคงหลังคาครับไม่มีรอยเจิมอะไรนะฮะหลังคาเขาจะเป็นตัวซันรูฟด้วยนะฮะแต่ไม่สามารถเปิดได้นะครับเป็น panoramic นะครับแบบซันรูฟนะครับเป็นแบบ fix type นะ fix type คือไม่สามารถเปิดได้นะครับแต่ก็จะเป็นกระจกแก้วให้เราเห็นนั่นแหละนะครับเอาวนมาดูด้านท้ายกันบ้างนะนี่สเปคเป็นไงดูด้านดูด้านหลังโคตรหล่อนะครับไฟด้านหลังไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับ Yaris Cross ครับโลโก้ทุกอย่างบอกชัดเจนนะครับกล้องถอยกล้องสามร้อยหกสิบนะครับมีให้ครบนะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไล่ฝ้านะครับมีให้เรียบร้อยพร้อมกับ kick sensor นะก็สามารถคลิกได้อ่ะเดี๋ยวลองคลิก อ่าโอเคขออภัยครับคุณผู้ชมเมื่อกี้กล้องตัดไปอ่ะเดี๋ยว kick sensor ให้ดูนะครับอ่ะเตะเข้าไปด้านท้ายชึบนะครับ อ่า นะ kick sensor มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยครับเดิมครับด้านหลังครับเก็บสัมภาระได้อีกเยอะแยะเลยครับเบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับลงนอนได้นะครับหกสิบ สี่สิบออกแนวคล้ายๆก็ยาริสปรับเบาะพับด้านหลังนอนนั่นแหละครับปกติทั่วไปเลยนะครับด้านหลังกว้างขวางครับในเรื่องของการจัดเก็บสัมภาระต่างๆนะครับความเดิมครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้กงได้แกะให้ดูเพราะว่าเดิมทั้งคันแน่นอนฮะนะนี่ไฟท้ายเดิมๆเลย นะครับของเดิมหมดทุกอย่างนะครับดูแค่ไฟท้ายก็รู้แล้วตามหลักเลยนะครับเดิมๆนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมวันนี้คันนี้นะฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับเผื่อใครสนใจนะวันนี้ผมเอามาให้ดูสเปคว่ามันน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับปิดก็ปิดด้านหลังอ่ะชึบจริงๆเรากดลงมาก็ได้นิดนึงเรากดฝาท้ายลงมาชึบมันก็จะปิดให้เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบมีครบเลยนะทุกอย่างออปชั่นฟังก์ชันเรียกว่าครบถ้วนหมดแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งานแล้วก็สวยมากสำหรับตัว Yaris Cross คุณผู้ชมดูด้านหลัง มันออกเป็นแนวที่แบบว่า เอ้ย รถมันหรูอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยฮะถามผมนะรถมันหรูอ่ะคือมันเพียบพร้อมทุกการใช้งานหมดแล้วนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปอีกเป็นแสนนะครับก็ถือว่าคุ้มเลยนะด้านหลังนี่เบาะนะครับสวยงามครับหลังคงหลังคาไม่ได้มีรอยเจิมอะไรนะฮะก็จะเป็นซันรูฟนะครับตอนนี้มันปิดไว้อยู่นะครับเนี่ยมันเป็นผ้าปิดไว้อยู่เป็นม่านเป็นม่านปิดไว้เป็นม่านไฟฟ้าก็สามารถเปิดได้นะเดี๋ยวยังไงผมเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวนมาที่ ด้านฝั่งขวากันบ้างนะครับครีบปลาฉลามด้านบนเป็น shark fin นะครับดูมิติของรถต่างๆนะครับสีผิวพรรณคือเดิมทั้งคันครับขอแค่สนใจจัดมาเลยฮะนะฟงฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย สาม เอ็ม นะครับดูระบบภายในกันบ้างอ่ะแผงประตูก่อนอันดับแรก การดีไซน์แผงประตูต่างๆนะครับเนี่ยนะมันจะมีไฟส่องสว่างด้วยในตรงนี้สีน้ำเงินน้ำเงินนี่นี่นี่สวยไหมนะเป็นดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวแผง control นะครับแล้วก็มือจับเนี่ยจะเป็นสีดำ metallic นะครับระบบไฟฟ้านะครับทั้งหมดเลยก็ตัว ขออภัยฮะ <coughs> เขาเรียกว่ากระจกนะครับก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้ด้านขวาเนี่ยจะ auto ได้มีการหนีบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล็อกตัวกระจกไฟฟ้านะครับดีไซน์ต่างๆก็ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะก็จะประกอบไปด้วยตัวแผงประตูเนี่ยจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปส่วนตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับก็ทำให้เป็นวัสดุนุ่มๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยมัน อ่ะขออภัยอีกรอบนึงครับคุณผู้ชมกล้องตัดไปมือผมไปโดนนะครับพวงมาลัยครับ multifunction ครับมี Adaptive Cruise Control ให้ครับนะไฟหน้า Follow Me Home Auto ได้ครับที่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาตั้งเวลาได้ด้วยนะครับระบบของรถครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะ Traction Control นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะมีให้ครบหมดแล้วนะครับในเรื่องของ option function ทั้งหลายนะครับดูภายในตัวรถส่วนเบาะเนี่ยก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยเบาะเป็นหนังสังเคราะห์และนั่งสบายนะครับเป็นสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินมานะครับเป็นเบาะโคเล่โมโดเล่นะครับเทคโนโลยีงานผลิตเนี่ยชี้แจงไปเลยนะครับว่าชัดเจนก็คือกันร้อนครับกันร้อนได้ดีมากๆนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับแล้วก็แน่นนั่งกระชับนั่งสบายครับขับขี่โอเคฮะในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปท้ายคลิปเนี่ยผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูอีกทีนึงอดใจรอสักครู่เดี๋ยวเข้าไปดูไป test รถกันก่อนนะครับที่เหลือก็เดิมๆหมดเลยครับเนี่ยน็อตเดิมทุกอย่างเดิมนะครับนี่สติกเกอร์มอกชัดเจน สวยงามคุณผู้ชมครับ นะ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆครับห้าปีฮะรับประกันแบตนะครับ สิบปีนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะลำโพงหกตำแหน่งนะครับ Adaptive Cruise Control กล้องสามร้อยหกสิบมีให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะมาขึ้นมาบนตัวรถผมขออนุญาตแพนกล้องออกชึบอ่ะเห็นมิติมากขึ้นปิดประตู มานะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่ม start ดูกัน อ่านะเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นสาม พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร กับราคา สาม อ่าขออภัย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จอตรงกลางครับ ทัชสกรีนนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ รองรับอะไรบ้างนะครับ Apple CarPlay ครับ Android Auto ครับ แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็ข้อมูลสถานะการขับขี่การตั้งค่าปกติทั่วไปเลยเหมือนจอทุกวันนี้นะครับ ระบบ แอร์ครับ เป็น Air Auto ครับ มีตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วย นี่ตัวนี้นะครับ เป็น Air Digital พร้อมกับตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในส่วนของตัวนี้กล้องบันทึกด้านหลังนะฮะ ก็ ขออภัยคุณผู้ชมกล้องบันทึกด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวผมเปิดซันรูฟให้ นี่ โอเคไหม เป็นไงฮะ ไฮโซหรูหรา อยากจะได้รับรับแสงอาทิตย์ก็เปิดได้ ไม่อยากจะรับก็ปิดได้นะครับลำโพงหกตำแหน่ง สวยงามครับ สวยงามมากสำหรับตัว อ่าเขาเรียกว่าการดีไซน์ของรถนะครับ แล้วก็สเปคออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างจะจัดมาให้เต็มแล้ว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะวนได้ครบหมดเลย มองได้เห็นหมดซ้ายขวานะครับ ถือว่าโอเคครับ ภาพรวมต่างๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้าครับ พร้อมกับ auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ ระบบอ่า wireless charging นะครับ ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าครบแล้วครับ option function อ่าเบาะคนขับนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ เบาะคนขับ ก็ปรับไฟฟ้าครับ แปด ทิศทางนะครับ ให้มาถือว่าดีเลย Airbag มีทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับ ถือว่าคุ้มครับ ในเรื่องของราคาเรทผ่อนทั้งหลายนะฮะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนี่เบาะไฟฟ้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูกัน นะ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัว Yaris Cross นะครับ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury คันนี้นะครับว่าสวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนคุ้มไหมที่เราจะซื้อ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้นะครับรถสวยขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปรอรถที่ไหนนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผมแอดไลน์ได้ครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับไปดูต่อหน้าห้องเครื่องครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องยนต์ครับไฟหน้าก็ติดเรียบร้อยเนาะพอช่วงเย็นและ follow me home อะไรต่างๆนะครับระบบไฟหน้าออโต้นะครับก็ทำงานนะฮะทีนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นรหัสใหม่แล้ว สอง เอ็น อาร์ นะครับ วี อี เอ็กซ์ นะครับแต่ระบบการทำงานเครื่องยนต์ก็เหมือนเหมือนเดิมครับแต่ทำงานคู่กับมอเตอร์ตัวไฮบริดนั่นเองนะครับก็จะเป็น สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดห้า แถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะครับ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกันนะอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับห้องเครื่องคือเดิมทุกอย่างครับไม่ต้องห่วงฮะรถมือเดียวจากป้ายแดงครับเบรก เอ บี เอส ครับเนี่ยน็อตเดิมๆตาปั๊มโตโยต้าทุกอย่างอยู่ชัดเจนน็อตฝาโพไม่มีรอยขยับ นะครับน็อตฝาโปร่งไม่มีรอยขยับนะเดิมๆหมดทุกจุดนะครับเนี่ยคานเคินทั้งหลาย ก็คือรถใหม่ป้ายแดงอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ทางเจ้าของเดิมคงจะผ่อนต่อไม่ไหวนะฮะก็ปล่อยยึดปล่อยคืนตามสภาพแหละฮะไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะไม่มีรถมือสองให้ออกมาให้เราได้รับชมกันอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราทราบกันดี นะครับเดิมๆครับอาจจะฟงฝุ่นบ้างเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเนาะนะก็ให้ได้เห็นกันชัดเจนหน่อยว่าอ่ะสภาพแรกรับเนี่ยเข้ามาแบบนี้รถมาเดิมๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับ อี เอช วี นะฮะอ่า เอช อี วี ขออภัย เอช อี วี นะครับ Premium Luxury นะครับก็ถือว่าสวยครับถามผมนะสวยฮะแล้วก็ขับดีด้วยได้ลองทดสอบ test drive แล้วนะครับถือว่าขับดีเลยนะในการที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเอาระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะเรียกว่ามากๆใครชอบจัดครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับวันนี้ออปชั่นฟังก์ชันผมเชื่อว่าผมเซาะเข้าไปเนี่ยก็พอรู้เรื่องแล้วฮะในเรื่องของแบบว่ามันมีอะไรบ้างหลักๆนะครับก็จะได้ทราบกันว่าระบบของรถมีอะไรบ้างนะครับใช้งานเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าครับในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์เราผ่อนอยู่ประมาณงวดละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับ Yaris Cross หนึ่งจุดห้า อ่า เอช อี วี Premium Luxury คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆครับ ห้า ปีไปหมดอีกทีนึงปี ยี่สิบเก้า เลย ระบบอ่าไฮบริดนะฮะก็รับประกัน ห้า ปีเช่นเดียวกัน แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปีครับศูนย์โตโยต้าครับมีให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครสนใจติดต่อมาเห็นตรงไหนไม่ชัดบอกมาครับเดี๋ยวผมรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ